อันนี้นะ เวลาเราเดินทางเราเดินทางด้วยรถไฟ แล้วเราก็เป็น backpacker นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าเราอ่ะเป็น backpack แบบว่ามีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง สิ่งที่เราต้องพกไปทุกรอบเลยคือผ้าห่ม เพราะแบบบางทีเราไปนอนโรงแรมเรา เราเป็นคนแพ้ง่ายแบบแค่ไรฝุ่นหรือที่นอนแบบ ไม่ใช่ cotton อ่ะ เราก็แพ้แล้วผื่นขึ้นเต็มตัวเราก็เลยมีผ้าห่มอันเนี้ยห่มได้แล้วก็ปูนอนได้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ คุณเวสสุวรรณนะครับ ก็คือเวลาเราจะไปเราก็จะบอกให้เขาอยู่ในนี้ จะได้ไม่แปลกแปลกมาก แล้วก็จะมีหมอนรองคอ เพราะว่าบางทีนั่งรถไฟเป็นสิบชั่วโมง แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นบาลอนแซนดิก จะอยู่ในนี้ แล้วเราก็จะมีกระเป๋าเป้หนึ่งใบของเรา ก็คืออันนี้ก็คือจะใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าแบบสำหรับสามสี่วันอะไรเงี้ย ชุดชุดนงชุดชั้นในแล้วก็มีสบู่ยาสีฟัน เสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลั๊กพ่วงแล้วก็ไปด้วยเผื่อแบบปลั๊กไฟที่นู่นไม่พอ ยาวไม่พอหรืออะไรใด ๆ แล้วเราก็จะมีผ้าขี้ริ้วไว้ด้วยเผื่อต้องเช็ดนู่นเช็ดนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยของเราที่เราจะเป็นถุงยางชีพเรา มีทิชชู่ มีกล่อง เผื่อแบบไปกินข้าวแล้วมันไม่มีถ้วยให้หรืออะไรให้ มีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มลูกชิ้นที่เราจะพก แล้วก็มีช้อนส้อม ทิชชู่เปียก แล้วก็มีร่ม แล้วก็จะมีอันนี้กระเป๋าถือเรา ก็จะมีแบบไม้จิ้มฟัน มีสมุดจด มีทิชชู่แห้ง แล้วก็จะมียา อันนี้จะเป็นยาแก้แผล อันนี้น้ำหอม อันนี้น้ำหอมเราปรุงเองขายเองเลยน้ำหอม น้ำหอมที่เราทำเอง แล้วก็จะมีแบบว่าตะขอตัว เอส แล้วก็มีกรรไกรตัดเล็บ เวลาขึ้นรถไฟอ่ะ เราจะใช้อันนี้เกี่ยวไว้ แล้วเราก็ห้อยถุงกับคุ้งกับข้าวที่เราซื้อมา มีคอตเตอร์เพลเผื่อปวดเมื่อย แล้วก็มียาขมไว้ไว้ด้วยเผื่อแบบร้อนมากก็จะกินอันนี้แก้ร้อนใน แก้ไข้ตัวร้อน แล้วก็เดินทางไกลเราก็จะมีอันนี้ที่เราจะห้อยไปด้วย เป็นเป็นป้องกันอันตราย เพราะว่าบางทีเราก็จะเจออะไรแปลกๆนะ นี่เลยสิ่งที่เราพกไปทุกรอบคือไพ่ เพราะเราเป็นหมอดูร่างทรง เรารับดูดวงทั่วราชอาณาจักร ใครอยากดูดวงก็ทักหาเราได้นะ ดูดวงโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกการเดินทางเราจะมีการเปิดไพ่เช็คพื้นที่ก่อน แล้วก็จะมีทีมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขับรถไปดูพื้นที่ก่อนที่เราจะไปถึง landing เลย ว่าควรอยู่ต่อหรือไปต่อ แล้วก็นี่กระติกน้ำที่เราขาดไม่ได้เลยกระติกน้ำขนาดสองลิตร แล้วก็สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันพกไว้เผื่อโรงแรมไม่มีให้ แล้วก็จะมีเบตาดีนมีสำลีมี cotton bud แล้วก็มีแป้งไว้ทานะทุกคน